ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในรถตู้ที่น่าตื่นเต้นที่สุดซึ่งกำลังจะเปลี่ยนโฉมถนนในประเทศไทย กับ โตโยต้า ไฮเอซ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่รถตู้ธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นเหมือนคำประกาศบนท้องถนนที่ผสมผสานความใช้งานได้จริงเข้ากับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและดุดันอย่างลงตัว ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ไฮเอซ เป็นชื่อที่ได้รับความไว้วางใจในไทยทั้งสำหรับครอบครัว ธุรกิจและการขนส่งแต่ในรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้โตโยต้าก้าวไปอีกขั้นด้วยการออกแบบและสมรรถนะที่โดดเด่นในทุกมุมมอง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกรุ่นที่เราพูดถึงวันนี้มาในสีขาวสะอาดตา ดูหรูหราและพรีเมียมยิ่งขึ้นจุดที่ทำให้โดดเด่นกว่ารุ่นก่อนคือการใช้สีดำด้านตัดกับแถบสีดำเงา ทำให้ได้ลุคแบบทูโทนที่ดุดันแต่ก็ยังคงความหรูหรา หน้ารถถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดมาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัดกระจังหน้าขนาดใหญ่ขอบสีดำเงา และเส้นสายที่พาดไปทั่วตัวถังด้านข้างดูโฉบเฉี่ยวและมีความลู่ลม ขณะที่ด้านหลังให้ความรู้สึกแข็งแรงทรงพลัง ไม่เหมือนรถตู้ทั่วไปแต่เหมือนรถพรีเมียมสำหรับการเดินทางในเมืองมากกว่า เรื่องสมรรถนะโตโยต้าก็ไม่ทำให้ผิดหวังคาดว่ารุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและไฮบริด ซึ่งถูกปรับจูนมาเพื่อทั้งความประหยัดและความทนทาน เหมาะกับถนนเมืองไทยและการใช้งานในชีวิตประจำวัน เครื่องดีเซลให้แรงบิดสูงเหมาะกับการบรรทุกหนักหรือวิ่งทางไกล ส่วนรุ่นไฮบริดเน้นประหยัดน้ำมันและลดมลพิษในเมือง รายงานการทดสอบเบื้องต้นเผยว่ามีอัตราเร่งที่ดีขึ้น ควบคุมง่ายขึ้นและเก็บเสียงในห้องโดยสารได้ดีกว่ารุ่นก่อน ระบบการสะเทือนถูกปรับใหม่ให้มั่นคงแม้บรรทุกเต็ม และระบบเบรกก็ถูกอัปเกรดให้สอดรับกับสมรรถนะที่เพิ่มขึ้น ภายในห้องโดยสารให้ความสำคัญกับความสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย คาดว่าจะได้ห้องโดยสารกว้างขวาง ปรับได้ทั้งแบบผู้โดยสารและบรรทุก เบาะนั่งวัสดุคุณภาพสูงพื้นที่จัดเก็บอเนกประสงค์และระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัยก็ถูกยกระดับไปอีกขั้นโตโยต้าใส่มาให้ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยประคองรถในเลนและกล้องมองรอบคันซึ่งถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่หาได้ยากในรถตู้ระดับนี้ ในเรื่องราคาและวันวางจำหน่ายแม้โตโยต้ายังไม่ประกาศตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่มีการคาดการณ์ว่าราคาจะเริ่มต้นที่ราวๆ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดหก ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นส่วนรุ่นไฮบริดอาจมีราคาสูงกว่านิดหน่อย แต่คุ้มค่าในระยะยาวโดยกำหนดการเปิดตัวในไทยคาดว่าจะเป็นช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า หรือต้นปี สองพันยี่สิบหก ทันเวลาให้ผู้ประกอบการและครอบครัวได้อัปเกรดก่อนขึ้นปีใหม่ โตโยต้า ไฮเอซ ปี สองพันยี่สิบหก สีขาวตัดกับสีดำด้านและดำเงาไม่ใช่แค่รถตู้แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางสมัยใหม่ในประเทศไทย ด้วยดีไซน์ดุดันสมรรถนะที่ไว้ใจได้และเทคโนโลยีล้ำสมัยโตโยต้าแสดงให้เห็นชัดเจนอีกครั้งว่ามาตรฐานของรถตู้ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นแล้ว ขีดขีดขีด